ปัญหาซิมเซเว่นซื้อมาอาทิตย์ละ สี่สิบเก้า บาท ใช้ไม่ถึงอาทิตย์ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ หมุนนะครับ ผมจะแก้ปัญหาการใช้งานได้ไม่ครบอาทิตย์นะครับ ปรากฏว่าหมุน ตอนนี้ผมเข้ามาใน True Money ผมจะกดไปตรงคำว่าเติมแพ็ค เน็ต True นะครับ ผมจะกดมุมขวาล่างนะครับ มันจะมีหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้ก็จะมีการบอก หมายเลขซิมทรูเราบ้างนะครับ โดยมีอายุ สิบ เดือน สิบห้า วัน ถ้าเราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นว่า แพ็กเน็ต ทรู สี่สิบเก้า บาท หรือเน็ตเซเว่นนะครับ อาทิตย์ละ สี่สิบเก้า มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่าตัด แพ็กเกจเน็ตไม่สำเร็จเพราะเงินไม่พอก็คือเราไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ ซึ่งเราก็ยกเลิกหน้านี้ได้เลยนะครับ ผมก็ยกเลิกไปแล้ว ผมแก้ปัญหาด้วยการใส่เน็ต หก เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดความเร็ว อันนี้จะเล่นได้ตลอด เจ็ด วัน ก็ อันนี้มันแค่ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสมัครได้เลย ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ด วันนะครับ ก็ต้องกดคำว่าแพ็กเกจตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เราจะหาคำว่า เต็มสปีด หนึ่ง วันนะครับ จะหาเน็ต สิบสี่ บาท อันนี้ สิบสี่ บาทนะครับ ได้ปริมาณมาที่ สี่ร้อย เมกะไบต์ ก็ดู YouTube ได้ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็หมดประมาณนั้นนะครับ แต่เราต้องกดอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำให้เน็ต เจ็ด วัน ที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เน็ตอาทิตย์ละ สี่สิบเก้า บาทใช้ได้ตลอด เจ็ด วันก็ต้องกดตรงนี้นะครับ เสียเงิน สิบสี่ บาท ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวผมก็จะเติมตังค์ก่อนนะครับ ช่องทางที่ผมเติมเงินนี้ก็ถึงเติมไป หนึ่งร้อย บาท เราก็ไม่ได้จ่าย หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราจ่ายไปแค่ เก้าสิบเจ็ด บาท ผมก็จะเติมไปแค่ สี่สิบ บาท อ่า เด้งมาแล้วครับ มีอะไรบ้าง top up ตอนนี้คุณได้รับเงิน สี่สิบ บาท ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเราเติมครบ ร้อย บาท เราต้องเติมครบร้อยแน่ครับ เพราะว่า สี่สิบ บาทนี่มันก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะได้แอปฟรีอะไรฟรีเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เรามาเข้ากันที่ True Money นะครับ กลับมาที่เดิม เน็ตเต็มสปีด สี่ร้อย เมกะบิต สิบสี่ บาท ถ้าเรากดตรงนี้เสร็จ ซิมจากเซเว่น สี่สิบเก้า บาท จากบางท่านบอกว่าใช้ไม่ถึงอาทิตย์เน็ตหมด ตอนนี้เราก็จะใช้ได้ครบอาทิตย์นะครับ เราก็กดสมัครแพ็กเกจเน็ต สี่ร้อย เอ็ม บี M ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่นะครับ สี่ร้อย เมกะไบต์ สิบสี่ บาท อยู่ใน True Money นะครับ หัก ผ่านซิมที่เราเติมเงินในซิมไปแล้วก็หัก สิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์นะครับ ตีซะ สิบห้า บาท อ่า โอเคครับ ทีนี้เราจะไปกดสมัครเน็ตอาทิตย์ละ ยี่สิบเจ็ด บาท ทีนี้เราก็จะมาสมัครแพ็กเกจให้เล่นได้ตลอดอาทิตย์ด้วยการกด ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดแปดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก กดคำว่าตกลง เข้าไปดูข้อความ ข้อความขึ้นมาบานเลยเดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน รู้สึกจะมีอะไรแถมมาเยอะอ่ามาแล้วนะครับแพ็กเกจเน็ตหกเมกะบิตเจ็ดวันนี่ครับเราไม่เอาที่เขาแนะนำนะครับเรากดเอง ก็คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดแปดสี่เหลี่ยมโทรออกเราก็จะได้แพ็กเกจเน็ตหกเมกะบิตต่อวินาทีนะครับเจ็ดวัน ใช้งานได้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกบอกบอกมา แอปทีนี้เราก็ จะไปดูใน True Money นะครับว่าแพ็กเกจที่เราสมัครที่เนี้ยเป็นยังไงบ้างพอเข้าไปจุดเดิมนะครับคำว่าเติมแพ็กเน็ต True กดที่มุมขวาล่างที่มีหมายเลขโทรศัพท์เรานะครับ จากเน็ตอาทิตย์ละ หกเมกยี่สิบกว่าบาทมันจะหมดวันนี้เราก็ต่อแล้วนะครับอันนี้เราต่อนะครับโดยการนำด้วยสี่ร้อยเมกะไบต์สิบสี่บาทอันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็มาต่อเน็ตนี่นะครับครั้งที่สองก็คือวันนี้ก็จะสิ้นสุดสิบสองมีนาหกเมกะบิตไม่อั้นไม่ลดความเร็วนี้ใช้ได้แน่นอนครับเจ็ดวัน หกเมกะบิตวิ่งจริงๆเท่าไหร่ใช้แอป Open Signal นะครับจะเห็นชัดหน่อย สี่ จี True H กดทดสอบความเร็ว แพ็กเกจที่เราซื้อ หกเมกแต่ที่เราได้คือดาวน์โหลด สี่สิบเก้าจุดศูนย์ เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อัปโหลดได้ เจ็ด จุด เจ็ดจุดสามสาม เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ความล่าช้าก็เป็นตัวเลขที่ดีมากนะครับ แค่ ยี่สิบแปด มิลลิวินาทีเท่านั้น นี่คืออินเทอร์เน็ตอาทิตย์ละ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ดีกว่า ซิมเซเว่นอาทิตย์ละ สี่สิบเก้า บาทครับ เพราะมีหลายท่านบอกกับผมว่าโอ้ยเล่นได้วันเดียวเน็ตหมดแล้วทำไมถึงเข้า YouTube ไม่ได้ จริงๆเข้าได้ครับ แต่ความเร็วมันหมด มันก็หมุน มันต้อง buffer รอ แต่การ buffer นั้นก็ชาวบ้านทั่วไปก็คงไม่เข้าใจแล้วครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง สี่ จี Non ซี เอ นะครับ ก็จะมีมาเพียวๆครับ ไม่มีอะไรช่วยเหลือ บางท่านถามว่า เออ แล้วพอถึงอาทิตย์ก็ความเตือนมาว่าต้องเติมเงิน ถ้าไม่เติมจะเป็นไรไหม ก็ตอบว่าไม่เป็นไรครับ ไม่เติมก็อายุซิมก็ยังอยู่ได้ครับ ภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือน ท่านไปเติมเงินเลี้ยงซิมไว้ เดือนละห้าบาท หรือเดือนละสิบบาท ทุกครั้งที่เติมเงินนะครับ จะได้วันสามสิบวันครับ ซิมนี้ถ้าเราไม่เติมเงินแล้วเราเลิกใช้ จะมีหนี้สินไหมก็ไม่มีนะครับ ซิมนี้เป็นซิมเติมเงินก็ไม่มีหนี้สินนะครับ สำหรับท่านที่เลิกใช้ซิมเติมเงินก็หักซิมทิ้งไปเลยครับ เพื่อกันคนอื่นเอาไปใช้แล้วเราจะต้องรับผิดชอบภายหลังเพราะเขาอาจจะไปใช้ในทางผิดกฎหมาย ถ้าไม่ใช่ซิมรายเดือนนะครับ เป็นซิมเติมเงิน ถ้าไม่ใช้ก็หักทิ้งไปเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ